สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงเดือนกรกฎาคม จะมีเรื่องราวดีๆด้านใดบ้างเกิดขึ้นกับท่านนะคะ และ ในช่วงระยะเวลานี้ก่อนอื่นก็อยากจะขอเตือนท่านนิดนึงนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆกับทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการ จัดส่งเอกสารหรือว่าเตรียมเอกสารคือทุกเรื่องนะคะงานที่ท่านทำท่านจะต้องละเอียดรอบคอบจะทำอะไรพยายาม ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนวู่วามจะเกิดปัญหาเพราะ ขาดสติให้มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะขอให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันเลยนะคะเรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่คนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือดีค่ะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ ปากมีเสน่ห์เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะสำเร็จและที่สำคัญท่านจะมีโชคลาภจากการพูดคุยผลประโยชน์ผู้หลักผู้ใหญ่และคนที่รักและหวังดีต่อตัวท่านจะให้การช่วยเหลือสนับสนุน ผลักดันและให้โอกาสท่านมีโชคลาภและข่าวดีจากการเดินทาง อุปสรรคและปัญหา จะมีมาไม่ขาดแต่ทุกๆปัญหาที่เข้ามาท่านจะแก้ไขได้ หรือท่านจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหากท่านแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ได้ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือดีนะคะทุกด้านทุกเรื่อง และยังคงเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างยุ่งและวุ่นวายเพราะงานจะมีเข้ามาเรื่อยๆที่สำคัญท่านจะได้สัมผัสกับ งานยากงานหินงานบางอย่างที่ดูเหมือนกับว่าจะง่ายแต่พอลงมือทำกลับเป็นงานที่ค่อนข้างยากต้องใช้ความละเอียดและอดทนในการลงมือทำฉะนั้นไม่ว่าท่านจะได้สัมผัสกับงานในรูปแบบใดก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาด ขอเพียงท่านทำเต็มที่ท่านจะทำสำเร็จแน่นอน และผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา จะคอยหนุนหลัง support ช่วงนี้ดวงการงานของท่านค่อนข้างเด่น เพียงแค่ว่าปัญหาจะมีเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยกว่าปกติ ถึงได้เตือนตั้งแต่ตอนต้นว่าจะทำอะไรก็ตามอย่ารีบเร่งใจร้อนมากจนเกินไปนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ และงานค่อนข้างที่จะเยอะปัญหาก็แยะ พยายามอย่ากดดันตัวเอง ให้ทำงานไปเรื่อยๆ อย่ารีบเร่งจนเกินไป สุดท้ายแล้วท่านจะทันเสร็จ ท่านจะทำงานนั้นๆเสร็จทันกำหนดเวลาส่งอย่างแน่นอน ช่วงนี้หากท่านจะต้องทำอะไรที่ค่อนข้างที่จะอ่ายาก ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ และอย่าข้ามขั้นตอนให้ทำตามขั้นตอน เพราะสุดท้ายแล้วผลงานออกมาดีค่ะ มีดวงได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ และจะได้ทำอะไรที่หลากหลายอย่างในช่วงเดือนกรกฎาคม โอกาสใหม่ๆด้านการงานจะเข้าหา ช่วงนี้ท่านนั้นจะมีการเดินทางบ่อยขึ้น จะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะ ท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไป จะได้ไปในที่ที่ท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อน นะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางในช่วงระยะเวลานี้ดีขึ้น แทบจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่เดินทางตลอดเวลา มีดวงได้ช่วยเหลือแก้ไขงานให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านจะได้แก้ไขงานให้กับคนอื่น จะได้แก้ไขปัญหา ให้กับคนอื่นด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ มีดวงได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วด้วยนะคะ ถึงได้บอกว่าไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม อย่าได้ประมาทให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม ปัญหาเก่าๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงนี้ท่านจะมีทางแก้ทางออกนะคะ มีดวงได้ทำงานเก่าๆที่ท่านเคยทำมาแล้ว และหากท่านได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ อย่าบ่นอย่าเถียง อย่าน้อยใจ ให้ทำให้เต็มที่ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังสนับสนุนผลักดันท่านอยู่นั่นเองนะคะ ช่วงนี้ผลงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น จากนี้ไปอยากทำอะไรให้ลงมือทำเลย อย่าปล่อยให้เป็นแค่ไอเดียในฝันให้ค่อยๆทำ ค่อยๆเริ่มและทำให้เต็มที่ หากติดขัดมีอุปสรรคมีปัญหา ก็อย่าได้ท้อแท้ ให้ท่านนั้นแก้ไขไปเรื่อยๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ท่านทำในช่วงนี้ท่านจะทำสำเร็จในที่สุด และจะทำให้ท่านนั้น กินดีอยู่ดีในภายภาคหน้าใช้คำนี้ได้ได้เลยนะคะ เพราะว่างานจะทำให้ท่านนั้นมีรายรับที่มากขึ้นกว่าณปัจจุบันนี้ยังคงเหนื่อยนะคะ เพราะว่างานเพิ่มขึ้น แต่ว่าท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น ยังไงก็อย่าได้ประมาทระวังคนให้มากๆ มีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามา แต่ว่าโดยภาพรวมท่านนั้นจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ แก้ไขกับปัญหาเก่ง มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก หากท่านนั้นกำลังวิตกกังวลบอกได้เลยว่าไม่ต้องวิตกกังวลใจค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น ท่านจะมีรายรับเพิ่มขึ้น มีดวงได้เงินพิเศษ ได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ หากท่านกำลังเครียดเรื่องการเงินนะคะ กลัวจะไม่มีเงินใช้จ่ายในช่วงเดือนกรกฎาคม บอกเลยว่ามีกินมีใช้แน่นอน มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ และเป็นสิ่งของที่ท่านพึงพอใจด้วย ที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ อยากกินอะไรได้กิน หากตั้งใจที่จะไปไหนก็จะได้ไป หากการเงินติดขัด ท่านก็จะแก้ไขได้ทุกครั้ง บางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นนะคะ กู้ยืมสำเร็จค่ะ สำหรับท่านใดที่ท่าน ที่ตั้งใจจะทำเรื่องขอกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินนะคะ ขอให้ท่านเตรียมเอกสารให้พร้อม เช็คดูให้ดีๆก่อนจะยื่นเอกสาร เพราะโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้รับการอนุมัติวงเงิน และที่สำคัญ หากติดขัดมีปัญหาท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ คอยให้คำแนะนำนะคะ มีดวงได้เงินจากการพูดคุยมาที่รายจ่ายของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของท่านจะเพิ่มขึ้น หมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ออกงานสังคมเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวจะมีมาเรื่อยๆนะคะ และมีสิ่งของภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหาย ต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทน รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงมีมาแน่นอน ช่วงนี้ท่านจะมีใครบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะ โดยเฉพาะคนที่ท่านนั้น ไม่สามารถปฏิเสธและหลีกเลี่ยงได้ ยังไงก็ขอให้ท่านคิดให้ดีๆก่อนจะช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายภายในครอบครัวของท่านนั้นมีมาไม่ขาดและรายจ่ายที่เกี่ยวกับใครบางคนภายในครอบครัวของท่านก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วย มีเงินใช้จ่ายแน่นอน แต่ท่านจะต้องไม่ประมาท อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมาก ให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะ ให้ระวังคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านด้วย เพราะท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงได้หรือไม่ เสี่ยง สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอ ข้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ กราบขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ หากมีเสียงเข้ามาแทรกเป็นระยะระยะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านมีกินมีใช้ มีเงินใช้ไม่ขาด มีเงินใช้อย่างต่อเนื่อง สวัสดีค่ะ